Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สมาย ฟรีสปิน เหมือนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่ของ pragmatic Play นั่นเองนะคะ กับเกม Mysterious Egypt นะคะเกมนี้เลยนะทุกคนก็เป็นครั้งแรกนะที่สมายนะคะมาเล่นรีวิวเกมนี้นะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะแตกดีอะไรยังไงนะซึ่งวันนี้ก็พกทุนมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าของสมัยนะก็สามารถไปดูได้ค่ะเดี๋ยวสมัยจะแปะไว้ให้ที่ตัวไอนะก็ค่อนข้างที่จะแตกดีเลยสำหรับเกม Triple Joker แล้วก็เกม ที่มันเป็นเหมือนโลมาทุกคน ก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปของสมัยได้นะจ๊ะมาวันนี้เราขอไปแบบรวดเร็วทันใจเลยละกันนะคะทุกคน นี่นะฟีเจอร์ของตัวเกมนะคะเพื่อนขอเปิดเลยละกันนะคะนี่บอกเลยนะว่าตัวเกมนี้นะมีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเพื่อน มี 1,016 บาทขอเลือก bet ก่อนเลยแล้วกันนะคะที่ 18 บาทนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะเราจะใช้สูตรนี้นะคะสูตร bet เยอะเนาะ สูตรนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะเมื่อกี้ก็ไปแตกกับค่ายPG มาแล้วนะคะเกม Guardian of Ice and Fire นะถ้าใครยังไม่ไปดูก็สามารถไปดูได้ที่ช่องของ Smile Life นะจ๊ะก็ขอฝากช่องนั้นเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยเด้อ <laughs> มาวันนี้นะรู้สึกคึกเป็นพิเศษนะคะทุกคน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเกมนี้มันจะแตกดีอะไรยังไงนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ นี่ไหมนี่เห็นไหมเมื่อมันจะเป็นแบบตัวสัญลักษณ์ฝรั่งพวกอัตราการจ่ายเงินรางวัลขึ้นอยู่ตรงชื่อเกมเลยนะ scatter เข้า เข้าโอ้โห scatter เข้าจ้าไม่น่าเชื่อเลยนะว่า <laughs> สูตรนี้ใช้ได้ผลจริงๆโอ้โหมีการแคะ ขี้มูกโชว์ด้วยโคตรเดียวเลยคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วทานข้าวอยู่นะก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะทุกคน นี่ได้ฝรั่งตัวฝรั่งกับตัวแพงสุดมานะทุกคน ได้คิวกับตัวแพงมานะคะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเลยว่ะนี่ทุกคนเขาจะทำการแบบเรียงตั้งขึ้นมาแบบนี้ให้แบบกระจายรีอย่างนี้เลยนะ มันต้องเข้าทั้งหมด3ช่องด้วยกันนะสำหรับตัวฝรั่งนะคะถ้าเป็นตัวนี้2ตัวเข้าถึงจะได้นะคะ นี่ฝรั่งมา2ตัวไม่ได้ถ้าแบบนี้มา2ตัวถึงจะได้นะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าโคตรดีเกมนี้ ไปเห็นในรีวิวหลายๆช่องดังๆมานะก็เลยแบบอยากมาเล่นตามนะคะ ตอนนี้เหลือ3ครั้งสุดท้าย ฝรั่งมา3ช่องทุกคน ยังไงโอ้โห3ช่องอีกแล้ว เห็นไหม กรุบกริบนะคะสำหรับกำไรของเราบอกเลยวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะพอใจเลยมาอีก3ช่องมาอีกแล้วนะคะทุกคน700กว่าแล้วนะ โอ้โหดอกสุดท้ายเราก็ไม่ผิดหวังเลยนะสำหรับเกมนี้นะ Mysterious Egypt เกมนี้นะคะทุกคน โอ้ my god 873 บาทเลยนะคะ นี่สำหรับกำไรของเราในวันนี้ก็ได้มาถึง600กว่าบาทเลยนะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะสำหรับเกมนี้ที่เข้ามาลองเล่นก็ถือว่าได้โชว์ฟีเจอร์ฟรีเกมถึงจะแตกมานิดๆหน่อยๆก็ดีกว่าไม่ได้กำไรนะสำหรับคลิปนี้ก็มีกติกามาให้ร่วมสนุกนะคะก็แชร์คลิปนี้ลง5กลุ่มห้ามซ้ำกันนะคะแล้วก็ส่งมาที่ LINE Official ของ สมาย ฟรีสปิน ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะแจกให้สำหรับ5คนแรกเท่านั้นที่ทำตามกติกาที่สมายบอกครบทุกอย่างห้ามลงกลุ่มซ้ำนะคะเพื่อนอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะก็ไปเจอกันใหม่กับคลิปที่2ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยบ๊ายบาย อย่าลืมกดซับให้ด้วยนะ